นี่คะ่ะพี่พี่เพื่อนเพื่อนลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้เราจะมาทําคลิปนะคะเรนด้อมก่อนนอนคืนนี้เขาฝากมาบอกคุณว่ารายคลิปนี้เป็นการอ่นานไพ่โดยรวมนะคะซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะดูไว้เป็นแนวทางนะคะถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นท้ายต้องชิรูดงส่วนตัวนะเอ่อมีโปรแบบแชทนะคะแบบคอแบบแรนดอมอยู่นะคะส่วนใครจะร่วมสมทบคุณทําบุญนะคะถ่ายชุดโครกระบือนะทักทางไลน์ได้นะคะ ให้เรามาเริ่มกันเลยฝากกดติดตามนะคะแล้วก็ใครสนใจสมัครสมาชิกนะมี50บาท80บาทและ100บาทสมัครแล้วเอสมัครแล้วก็แคปหลักฐานไปดูโดฟีได้ทั้งรายนะฉันรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเลยกับฉันกับเธอหรือกับใครก็ตามตั้งแต่วันที่เราทะเลาะกันทําไมเราไม่คุยกันละ่ะทาไมเราต้องนิ่งใส่กันทําไมเราต้องเงียบใส่กัน ความสัมพันธ์เราจะจบแบบนี้หรอทำไมเราไม่คุยกันให้ชัดเจนกว่านี้ฉันน่อยากคุยกับเธอมากเลยนะแต่เธอไม่เหมือนเหมือนไม่ค่อยอยากคุยกับฉันเลยมันจะให้ฉันทำยังไงได้อ่ะก็เธอไม่คุยอ่ะฉันเนี่ยเฝ้ารอแล้วเฝ้ารออีกอยากจะคุยกับเธอแต่ดูเหมือนเธอก็ไม่ค่อยได้สนใจฉันสักเท่าไหร่ฉันควรทำยังไงดีอ่ะให้เธอสนใจฉันมากกว่านี้หรือฉันอยากเคลียร์อยากอธิบายอยากพูดความในใจ แต่เธอก็ไม่ฟังเป็นเพราะอะไรหรอในความสัมพันธ์เนี้ยทำไมเธอถึงไม่อยากคุยกับฉันฉันน่ะรักเธอมากเข้าใจไหมเธอไม่เข้าใจหรออย่ากโกหกฉันเลยมีอะไรอะควรจะเคลียร์กันสิเราควรจะมาคุยกันแบบตรงไปตรงมาเราควรจะแบบว่าป่านนี้เราจริงๆเราควรจะเคลียร์กันได้ละกอดหน่อยได้ไหม ฉัน่อยากกอดเธอมากๆเลยนะแต่ไม่รู้หรอกว่าเธออยากกอดฉันไหมมีฉันแล้วว่าเธอจะยังมองหาใครอีกอยากเจอคนที่ดีกว่าหรอฉันเข้าเข้าใจแหละฉันอาจจะไม่ใช่คนที่ดีที่สุดแต่ทำไมเราไม่เคลียร์ใจกันก่อนล่ะคนที่ไม่ดีคนนี้มันก็สามารถแก้ไขให้เป็นคนที่ดีกว่านี้ได้นะอ,อ่อถ้าเราเคลียร์ใจกันเนี่ยปัานนี้เราคงได้ออกเดทการหวานชื่นไปละ แต่ตอนนี้ฉันรู้มันก็คงเป็นกรรมของฉันน่ะก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้พยายามทําให้ความสัมพันธ์มันดีสักเท่าไหร่พออยากจะทําให้ความสัมพันธ์มันดีเธอก็ไม่ให้โอกาสเนี่ยก็ไม่รู้จะทํายังไงกับความสัมพันธ์หรือกับความรักครั้งนี้ดีความจริงอะเมื่อก่อนฉันก็คิดว่าความรักมันก็เหมือนเกมกีฬาแหละมันก็เหมือนเป็นการแข่งขันแต่ไม่เลยจริงๆอะแข่งไปก็แพ้แพ้เพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าเธอไม่เล่นเกมนี้แล้วไงเธอไม่เอาอะไรเลยเธอทิ้งไปเลย เธอไม่ฟังไม่สนใจเนี่ยคือคือแพ้แบบแพ้แบบแพ้ขาดรอยเลยเพราะฉะนั้นไม่แข่งแล้วว่ะอยากมีความรักที่หวานชื่นอยากไปออกเดทด,ด้วยกันนะมีกันได้ไหมนี่คือข้อความก่อนนอนที่เขาฝากมาบอกกันนะคะราศีสิงห์ราศีมังกรราศีตุลขออีกหนึ่งใบราศีกรกฎค่ะ ประมาณนี้ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทาชจอนคิวดูโดงส่วนตัวได้นะคะฝากกดไลค์ like, กดแชร์ share, กด Subscribe ให้ด้วยนะคะใครอยากสนับสนุนช่องสามารถดูโฆษณานะคะหรือกดคําว่าขอบคุณหรือซุปเปอร์แตงใต้คลิปนะคะอยู่ข้างๆแชร์หรือใครอยากจะสมัครสมาชิกนะคะก็กดสมัครใต้คลิปได้เลยคืนนี้ฝันดีราตจิสวัสดิ์นะคะบ๊ายบาย